สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M หนึ่งร้อยห้าสิบ มีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองหนุ่มพลังใจเกินร้อยครับ
อยู่กับผมโซสอรัตน์ครับ
และผมแบงค์ยานะครับ
แล้ววันนี้นะครับเห็นฝา M ร้อยสิบเยอะแยะมากมายเต็มขนาดนี้เนี่ยนะฮะได้เวลานะครับมาลุ้นโชคสามชั้นกับรายการแฟนจ๋ากันแล้วนะครับโชคชั้นที่หนึ่งนะครับทุกวันจันทร์และวันอังคารครับแจกบัตรเติมเงินมูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัลครับ
ครับผมและช่องชั้นที่สองนะครับผมในทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับแจกรางวัลมูลค่า สองพัน บาท ห้ารางวัลครับ
และโชคชั้นที่สามนะครับทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับแจกของรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเอาไปเลยสองรางวัล
และในวันนี้นะครับผมพวกเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารจากเครื่องดื่ม M หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณสุกิจเทพวันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาล่ะนะฮะตอนนี้นะครับใครจะเป็นเจ้าของรางวัลมูลค่า สองพัน บาทจำนวน ห้ารางวัลกันไปนะครับมาดูกันเลยฮะจับเลยครับขอเชิญคนโกยเลยมาเลยมาโกยสูงสูง
มา มาเลย มาแล้วครับ
สูงสูงเลยมาเลยมาเลยมาเลย
ใครจะเป็นผู้โชคดี ห้ารางวัลของเรา
มาเลยห้ารางวัล
มาแล้วครับหนึ่งมาแล้วครับ
มาแล้วหนึ่ง มาเลยโกยสูงอีกสูงอีก
สอง
สูงอีกอย่าหยุดอย่าหยุดเอาอีกเอาสามแล้วสามแล้วอีกสองอีกสอง
เอาสามครับมาเลย โอ้โหสี่แล้วครับ
มาแล้วสี่แล้วสี่แล้ว
ผู้โชคดีของเรา
มา
ห้าท่านครบแล้ว
เรียบร้อยครับ
ในระหว่างที่ทีมงานนะครับผมกำลังแกะหารายชื่อผู้โชคดีอยู่แล้วนะครับผมคุณผู้ชมทางบ้านครับถ้าใครจะมาร่วมสนุกนะครับมาร่วมลุ้นของรางวัลง่ายๆแบบนี้แล้วก็นะครับกติกาง่ายมากเลยครับเพียงแค่คุณนะครับเขียน บี หก และ บี สิบสอง สูงนะครับพร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนด้วยลายมือตัวคุณเองนะครับผมใส่ทางด้านของฝา M หนึ่งร้อยสิบ นะครับผมแล้วบีบให้แน่นแล้วส่งมาเลย
ส่งมาที่รายการแฟนจ๋าตู้ปนยี่สิบห้าปนฟศรีนครินทรวิโรฒแขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดไม่แน่ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณครับ
และนี่คือรายชื่อของผู้โชคดีทั้งห้าท่านนะครับผมที่ได้รับของรางวัลมูลค่า สองพัน บาทกันไปนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
แล้วสำหรับในวันนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยสำหรับคุณสุกฤตเทพวันผู้บริหารเครื่องดื่ม M หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่มามอบโชคให้กับพวกเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และทุกฝาที่ส่งเข้ามานะครับผมจะถูกรวบรวมนะครับผมเพื่อที่จะไปร่วมลุ้นกันได้นะครับผมในรายการรวยแหลกแจกสะท้านฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านกับ M หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ
เพราะเราแจกกันหนักๆเลยนะครับผมทุกวันที่ห้าของเดือนนะครับต่อเนื่องยาวนานสิบเดือนนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยกว่า ห้าพัน รางวัลด้วยกันครับ
ใช่แล้วนะครับผมอีกทั้งนะฮะทางด้านของแจ็คพอตใหญ่โตโมโหรานรอคุณอยู่นะครับผมกับเงินรางวัลนะครับยี่สิบล้านบาทนะครับแจกรางวัลละสิบล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรีบส่งกันมาเยอะๆเลยนะครับผมใครที่ยังไม่เคยส่งยังไม่เคยได้รับของรางวัลนะครับผมก็ส่งมาเยอะๆนะครับแต่ถ้าใครที่เคยได้รับรางวัลมาแล้วนะครับผมหรือว่านะครับณตอนนี้เนี่ยอยากจะได้ของรางวัลอีกก็ร่วมลุ้นกันต่อได้นะครับ
ครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราจะจับรางวัลใหญ่กันในวันที่สิบห้ากรกฎาคมแต่สำหรับคนที่นั่งดูอยู่ตอนนี้นะครับไม่อยากจะพลาดโอกาสนะครับถึงเดือนหน้าเท่านั้นยี่สิบมิถุนายนนี้จะหมดเขตแล้วสำหรับแคมเปญนี้หนึ่งร้อยสิบล้านกับ M หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับ
และเครื่องดื่ม M หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมยังมีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงอีกด้วยนะครับผมซึ่งวิตามิน บี หก นะครับยังช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงด้วยครับ
และวิตามิน บี สิบสอง ช่วยบำรุงสมองครับ
แต่สำหรับในวันนี้นะครับผมเวลาก็หมดกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่านะครับในวันจันทร์หน้าถ้าใครอยากจะมาร่วมสนุกเล่นเกมกับเราแล้วก็นะครับอย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
และในช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดย M หนึ่งร้อยห้าสิบ ลุ้นแจ็คพอต ยี่สิบ ล้านในรายการรวยแหลกแจกสะท้านฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านกับ M หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ
ครับผมวันนี้พวกเราสองหนุ่มพลังใจเกินร้อยนะครับผมก็หมดเวลากันแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังที่ผมได้รับรางวัลแล้วรู้สึกดีใจมากครับ M หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงได้รับรางวัลแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลอีกขอให้ส่งกันมาเยอะนะครับ